ขออภัยเรื่องเสียงด้านนอกกันด้วยนะครับ ตอนนี้ ยายผมกำลังดูทีวีอยู่ แล้วก็ขออภัยเรื่องเสียงด้วยนะครับ เสียงด้านนอกที่ยายผมดูทีวี เราจะไม่มา กระโดดอันนี้นะ ถึงแม้ผมจะ กระโดดไปแล้วแต่ผมก็ What the heck? อ่าฮะ ไปที่ obby กันเถอะ ไประดับง่ายก่อน Easy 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 yeah easy easy อะไรอะอย่างง่าย ต่อไปขนาดกลางเหรอเว้ย ไม่ ก็ไม่ขนามือหรอก ปากนี่มันเสียจริงๆบอกไม่ขนามือ เออ ไอ โอเลน น่าจะ บ้า โอเลนมีไอ้นี่เลย โอเลน ไอ้สมอง บูซื่อ เราเหยียบตรงกลางได้ โอเค ขาวดำ แบล็กกับเวนด้า เครื่องแหลกซะด้วย เล่นยาก เล่นยากขึ้นเยอะเลย ถ้าเกิดเครื่องใครแหลกหรือเครื่องใครมันไม่ดีอะ มันคือความยากระดับหมอลำเลยนะ เบลอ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  บรกวนเท้าหรือเปล่า บรบร ผู้ ตาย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  ตาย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  เอ้ย เออใช่ โอ้ยแหลก จะแหลกทำไม เครื่องก็ยิ่งไม่ค่อยดี เครื่องยาย รุ่นโนเกีย ล้อเล่นนะวีโว อุบามิ ป่ะ ระดับยากโอ้ยง่ายๆ คุณต้องมองว่าระดับยากมันคือ หน้า ดู เกมมันโหลด อะไรมันนักหนาวเนี่ย ถึงมัน ไม่ เมื่อกี้กูกระโดดไปเลย กูเท้า บ็อกซี่โคล่ามันไม่ชอบ เบื่อเบื่อเบื่อ โอ้ย เฮ้ยเกมก็ยิ่งเลย มาก เบื่อ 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 เบื่อเบื่อ เบื่อ ไอ้หน้า ไม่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  บัมบัมบิบังบัง บัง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  หน้า HPE เมื่อกี้เผลอหลุดคำพูดคำเดียว ถ้าใครไม่รู้ว่า HPE มันแปลว่าอะไรนะ ไม่บอกดีกว่า ไข่สองไส้กรอกหนึ่ง แล้วก็ ไข่ดาว แล้วก็ ข้าว ใช่ ซิเซม ไป เร็วรีบกระโดดซิเซม แคลเซียม เกือบตก โอ้ ลู เย่ เย่เย่เย่ เย่ ยี่ปี เออ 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 อะไรวะเนี่ย เฮ้ย อ๋อ อันนี้ยิ่งน่า เอาแอดแอด อุ้ย โอ้ย เล่นยาก เอ้ย กว่าจะผ่านกี่ชาติ โอ้มู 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 กวนเท้าเนาะ ซุ่ม Is my get ready มูหะ เออ โอ้มาม่า มาม่า โยมาม่า โยมาม่า โยโย Oh my holy เนี่ย เออ ดบ ดบ อาร์บีซันดาโอ้ เมื่อกี้เกือบ No yeah โคตร ไปปกติดีกว่า เล่นชิปล็อกแล้วรู้สึกว่ามันง่ายกว่าตอน โอ้ยแหลกแหลก แหลกกระโดดได้ อ๋ออ๋ออ๋อแหลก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  เอ้า เร็วเว้ย เพลงติดลิขสิทธิ์ เอ้ยปิด เพลงติดลิขสิทธิ์ เอ้ย เพลงติดลิขสิทธิ์ปิดเพลง ฟังละติดลิขสิทธิ์ ฟังทีเดียวรู้เลยติดลิขสิทธิ์ คลิปบินแน่ โอ้โห ถ่ายมาตั้ง10 นาทีแล้วอ่ะ จะต้องไปถ่าย เฮ้ย จะต้องไปถ่าย จะต้องไปถ่ายใหม่เลยใช่ไหมเนี่ย เพลงติดลิขสิทธิ์เปิดดังทีเดียว เรียบร้อย เร็ว Yeah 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 สามัคคีสา มานี่เว อะไรอ่ะ เอาอ๋อ โอ้ easy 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 ยิปปี้ เพื่อนเราต้องไปด้วยกัน ไป ไปด้วยกัน yeah thank you ไปด้วยกัน ไปด้วยกัน yes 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 สามัคคี yeah สามัคคี เอ้ย help help โอเค ขอขอบคุณ ว้า โอเค รอดแล้วเพื่อน ขอบคุณ ขึ้นมา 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 Come on bro come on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  ไอ้ข้าวมอน Come on yeah เพื่อนมา ขึ้นมา ขึ้น ขึ้น ขึ้นมาเพื่อน ขึ้นมา เฮ้ย เราจำได้ว่าพวกเราสามัคคีกันไม่ใช่เหรอ โอเค อะไรอ่ะ เฮ้ เฮ้ย อย่าออกจากเกมเลย เอ้า พลังงานคุณจะถูกรีเซ็ต เอาแล้วไง ที่หายแล้ว ว้า ดู โคตรกวนส้นเท้า รีบพารีบเย่ ขึ้นมาเพื่อน พลังของความสามัคคี อ่ะ ลงมาช่วยละแป๊บนึง มา ไป ลงมาช่วย เอา ขึ้นมาบนหัว โอเค เอ๊บ เฮ้ย ดังหาแสงเหรอ เพื่อน ฉันรู้ว่านายอยากขึ้นนะ ฉันรู้ ฉันรู้ เอา ขึ้นแทนเพื่อน งั้นก็ต้องไปรับ ขึ้นมายืนบนหัว ใช่ เอา โอเค โอ้ย ดังหา เฮ้ย ไป ขึ้น ขึ้นกัน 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 เยปีเยปี สามารถที่ไป เดี๋ยวนายก็จะได้ขึ้นปะ เฮ้ย GM 3330เนี่ยใครอ่ะ ดังหา ไปไป ขึ้นไป ขึ้นไป เอา เอา ขึ้นมาพร้อมกัน เดี๋ยวแกก็จะได้ขึ้น มา มา ขึ้นมาบนหัว เอา เอา ได้ขึ้นอีกละ ขึ้นมาดีๆเพื่อน เยี่ย ใช่ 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 นั่นแหละ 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 กดกระโดดขึ้นไปสิเพื่อน เออ เฮ้ย เป็นบ้าเลยวะ เออ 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 อยู่นั่นแหละ กดออกเกมไม่ได้เหรอ ฮะ กดเมนูปุ๊บ เนี่ย อย่าออกจากเกม ออกได้ เรื่องกู อุ๊ย เผลอพูดหยาบ อีอายแล้ว ไป เพื่อน เออ ฮ่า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  เอา เพื่อนมันได้ขึ้นไปก่อนแล้วเราอ่ะ เพื่อนบีดอก ปิดซิ พวกเราเป็นเพื่อนรักกัน ใช่ นั่นแหละคือสิ่งที่นายสมควรทำ ไม่ เราไปไม่ถึงเพื่อน ฉันขอร้องให้นายกระโดดเถอะ นายกระโดด ฉันจะได้กระโดดขึ้น ความสามัคคีมันอยู่ไหนวะ เฮ้ย สามัคคี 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 เอ้ย สามัคคีสิวะ อ้าว สามัคคี เย้ ขึ้นมาได้เพื่อน ยิปปี้ สามัคคี สามัคคี ไปไปไป เชิบเชิบ เชิบโอเค นายขึ้นไปได้แล้ว แต่เรายังขึ้นไม่ได้ โอเค โอเค เอ๊ะ ช่วยดีไหม พวกเราช่วยเวนด้ากัน มามามาให้เวนด้ามัน โอ้ย เอาเวนด้าขึ้น โอเค เวนด้าขึ้น ขึ้น ขึ้นมาได้ละไปะ เอาเวนด้า มา เวนด้า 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 ได้ยินไหมเนี่ย เวนด้า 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 ไอ ตอกเลย เอ้า เวนด้า โอ้โห เอาเวนด้า โอ้ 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 มามามา มามาขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา ไปไปขึ้นไปอ่ะขึ้นไป GM เออ GM ขึ้น ขึ้นขึ้น นู่น เชิบ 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 เชิบเชิบเชิบ โอเค เราขึ้นมาละ อ่ะ ไป ขึ้นไปกัน พวกแก พวกแก ต้องขึ้นไป ขึ้นไป เฮ้ย ไอ เวนด้าหน้า สับปะรด เออ โอ้ย ยิปปี้ เอ้า Somebody help me. Somebody help. Help. Help me. Help, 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 help. Help, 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 yippee ขอบคุณเพื่อน ไป ไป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  เชิบเชิบ อยาก เออ ขี้เกียจฟัง ฟัง What the fuck? What the fuck? มาด้วยกันปะ ไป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 โอเค เออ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  อืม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  เอ้ยเป็นอะไรมากปะ อึ้งอึ้งอึ้งอยู่นั่นแหละ เยปี เห็นไหมเพื่อน เพื่อนพวกเราก็ไม่เคยทิ้งกันอยู่แล้ว เร็วนายต้องขึ้นไปก่อน เร็ว สามัคคี ตอนนี้เราถ่ายคลิปมาเกือบจะ20 นาทีกว่าได้ละ เอ้ย ยิปปี้ โอเคเพื่อน ต่อไปตาย มาไป เชิบ โอเคปะ ขึ้นมาต่อ เอิบ เชิบเชิบเชิบ เชิบ ลงมารับเราโอเค อุ้ยอีกแค่ไม่กี่อันปะ อีกแค่ไม่กี่อันไม่ได้เย้ นาย ไม่ต้องช่วยก็ได้นะเวนด้า เวนด้าเป็นคนดีเวนด้าตอนนี้ไม่ได้ฆ่าใครเพราะว่า สำนึกได้ในตัวได้แล้วแหละ เอา เพื่อนช่วยด้วย สงสารคุณเนียนโกะมากเลย โดนแฮ็ก โดนแฮ็กทวิตเตอร์โดนแฮ็กเกมโอ้โหน่าเรียกได้ว่าน่าสงสารมาก ถ้าเกิดผมเป็นเขาผมน่าจะยอมแพ้ได้แล้วอะ ขึ้นมาเพื่อนไป เชิบ อือหือ อือหือ จืดจืด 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 จืดจืดจืด เย่เย่เย่ เอ็นอาร์บีบีปะอัสบีอะไรอะรายการฟรีอะ บูมบ็อกอะเปิดเพลงทาโก้ฟังยังคุ้มกว่าอีก ถ้าเกิดเปิดเพลงทาโก้อะ Eat famous taco เพลง อ๋อนี่ไง ก็สมองทึบอยู่ตั้งนานแล้วก็บวก speed ปะ เอออ๋ออ๋ออ๋อ อู้หูอ๋ออ๋อ เราไปอยู่ส่วนไหนแล้วเนี่ย นี่มันสูงมาก ป่าเรามาจบคลิปด้วยกา ฉันไม่เคยเปลี่ยนเป็นหน้าสีฟ้า ฉันไม่มีตังค์เติมหน้าสีฟ้าแบบนี้ด้วยซ้ำโอเค ขอลาไปก่อนนะครับท่านผู้ชม โอเค bye bye เดี๋ยวดูกันว่า พวกเรานั้นสามารถถึงไหนได้ ได้แล้วก่อนที่จะ bye bye โอ้ย ง่ายๆโห กระโดดลงมายาวๆเลยเรา โคตรง่ายโคตรง่าย โคตรง่าย เรายังไม่เห็นต้องกระโดดด้วยการใช้วินเลย มา เราต้องไปเริ่มจากโน่น แสนไกล อันไกลโพ้น เมื่อกี้เหมือนเราจะเจอเพื่อนเพื่อนแล้วนะ ใช่ปะ สัตว์เลี้ยงเขาให้เราทำยังไงอะ มา เราจะมาเริ่มจากตรงนี้เลย โอ้โห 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 easy bye bye โอเค Yippee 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 บูซิบิดีดัมดัม yes yes ซิบิดีดัมมันก็ ไม่ค่อยได้แตกต่าง อะไรจาก wave แรกมากมาก ไอตอนที่ กระดุมที่40อะ บนเวที โอ้โห กระโดดเป็นว่าเล่นเราเนี่ย โอ้โห นึกว่า กระโดดแทมโบลิน เรามาได้สูงสุดที่ 43 นะ โอเค ขอจบคลิปภายในเพียงเท่านี้ แล้วก็นั่นแหละครับ บายบาย